แล้วก็สงครามโลกครั้งที่สามนี้จะเป็นสงครามที่มีความร้ายแรงมาก แต่ความจริงหนังสือที่อาตมาก็ไม่ได้อ่าน เขาให้มาเหมือนกันอ่านผ่านไปนิดเดียว แล้วก็เขาบอกว่า ประเทศอเมริกาอาจจะถูกระเบิดนิวเคลียร์ แล้วก็จะมีเหตุการณ์ร้ายต่างๆเกิดขึ้น รวมความแล้วเป็นสงครามทำลายศาสนาในระหว่างศาสนากับศาสนา คือศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลาม เขาว่าอย่างนั้นนะ ตามที่หนังสือว่าและตามที่คนบอก อาตมาก็ไม่ได้อ่านชัดตอนนี้เรื่องของดาบุตร เรื่องอะไรไม่แน่ อ่าดาเรื่องของดาบุตรแน่ดาบุตรนี่เขาพูดไว้จะแน่นอนขนาดไหนก็เรื่องของเขา สำหรับพวกเราบรรดาท่านพุทธบริษัท ในฐานะที่เป็นพุทธศักยบุตรพุทธจินรส เป็นลูกของพระพุทธเจ้า แล้วก็มาดูคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าบ้าง พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้กับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปีจะเกิดการร้ายแรงจะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศไฟจะลงมาจากอากาศจะเผาผลาญให้ประชาชนบุคคลให้พินาศ จะมีการล้มตายซึ่งกันและกันเป็นอันมาก แต่ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปี มันจะถือว่าเป็นการร้ายแรงนักยังหาไม่ได้หาได้ใหม่ทั้งนี้ก็เพราะว่า หลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วอนันทะดูก่อนอานนท์ จะมีการจะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนก่อนก่อนกึ่งพุทธกาลมาก ยักษ์ ยักษ์นอกพระศาสนา จะรบราขึ้นเราจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน เดี๋ยวยักษ์นอกพระศาสนานะ หมายว่ายักษ์นอกพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงคนที่ไม่ได้เคารพพระพุทธศาสนา จะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ต่างต่างว่าฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละมากๆสมณะทีพราหมณ์จะล้มตาย จะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกลากันสำหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนา จะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ร้ายแรงนัก อันนี้เป็นคำพยากรณ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นนั้นว่าท่านดาบุตรคนนี้ก็พยายามพยากรณ์พยากรณ์ไว้ตรง แต่ก็บอกว่าสองคริสตศักราชสองพันโลกจะสลาย แต่ว่าพระพุทธเจ้าของเราบอกว่าโลกยังไม่สลาย พระพุทธศาสนาจะทรงอยู่ได้ตลอดห้าพันปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงพยากรณ์ไว้ที่พระธาตุดอนกิติครั้งหนึ่ง กับทรงพยากรณ์ไว้ที่ ดอยมุขลาครั้งหนึ่ง ทรงตรัสว่าชี้ว่าเขตประเทศนี้ต่อไปจะเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก จะสามารถทรงพุทธศาสนาไว้ได้ ห้าพัน ปีครบ ห้าพัน ปีนี่หมายถึงประเทศเกิด ก็อยากจะบนบานศาลกล่าวว่ามันไม่เกิดนั่นแหละเป็นการดี แต่ว่าพระดำรัสขององค์สมเด็จพระจินสีไม่เคยผิด แต่ว่าท่านไม่ได้บอกพศ เป็นว่าประเทศไทยก็จะถูก หางหรือท้ายฝน ละอองฝนจากสงคราม ก็เป็นว่าเราถูกละอองฝนดินแดนเราก็จะไม่เสีย แต่ว่าชีวิตคนอาจจะเสียไปบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่าห่วงก็คือของกินของใช้ราคามันจะแพงมาก <coughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องใช้น้ำมันโรงงานต่างๆต้องใช้น้ำมัน ในเมื่อสงครามเกิดขึ้นในเขตของบ่อน้ำมัน เราจะมีโอกาสซื้อน้ำมันได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ ท่านดาวุฒิบอกว่าอำนาจของฝ่ายน้ำมันมีอำนาจมาก สามารถเอาอาวุธใส่ในท้องปลาไปยิงระเบิดที่ไหนก็ได้นั่นหมายถึงเรือดำน้ำ นี่ถ้าเราส่งเรือไปซื้อของในเขตใดเขตหนึ่ง ที่เป็นเขตของศัตรูของเขาเรือดำน้ำของเขาอาจจะยิงเรือพาณิชย์ของเราก็ได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้คนที่ พบระหว่างสงครามจะมีความรู้สึกว่าหนาวหนาวร้อนร้อน แต่ว่าขอยืนยันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทสิ่งที่เราไม่ต้องกลัวนั่นก็อย่างหนึ่ง เพราะว่าเขาประกาศบอกว่าการสงครามคราวนี้เขาจะใช้อาวุธเคมีบ้าง จะใช้นิวเคลียร์บ้าง จะใช้นิวตรอนบ้าง อาวุธทั้งหลายเหล่านี้น่ากลัวจริงๆแต่สำหรับความรู้สึกของผู้พูด ไม่มีความรู้สึกกลัวเลย เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์ ของของท่านทุกชิ้นที่ผลิตออกมา ท่านบอกว่าการรังสีต่างๆได้ทั้งหมด รังสีต่างๆจะไม่สามารถกระทบกายและทรัพย์สินของบุคคลใดคนหนึ่งที่มีของท่านไว้ ที่จะทำให้นะ เกิดเป็นว่าท่านยืนยันมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และท่านทำทุกครั้งท่านก็ยืนยันทุกครั้งว่าเกี่ยวกับรังสีต่างๆไม่ต้องกลัวเลย รังสีจะเข้าไม่เข้ามาใกล้ของบุคคลที่มีของที่ท่าน ที่ท่านทำให้ ของนั้นอยู่ที่ไหนก็หากันเอาเอง เองก็แล้วกัน ของนั้นจะขอบอกไว้เป็นในๆเอาตรงๆเลยก็ได้คือพุทธานุสติ นั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วก็ภาวนาไว้ว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ ก่อนจะออกจากบ้านตื่นขึ้นมาใหม่บูชาพระก่อนภาวนาว่าพุทโธก่อน อธิษฐานขอความปลอดภัย ก่อนจะไปก็เสกน้ำลายด้วยกำลังพุทโธทั้งสามครั้งแล้วก็เดินออกจากบ้านไป ถ้าอยู่บ้านก็ได้ภัยอันตรายจะไม่มีแก่ท่าน หรือว่าถ้าทำอย่างนี้ยังไม่เกิดความมั่นใจก็เอาของที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงทำไว้ ติดติดไว้กับร่างกายแต่ต้องอาราธนาทุกวัน ว่านะโมตัสสะสามครั้งแล้วก็ว่าพุทโธเหมือนกัน แล้วก็อธิษฐานให้ปลอดภัยอย่างนี้จะปลอดภัยจากรังสีต่างๆแม้แต่สะเก็ดของระเบิดก็หรือว่ากระสุน ปืนของข้าศึกก็จะไม่มีไม่มีท่าน ถ้าท่านหลายมีพุทธานุสติเป็นกำลังใจ